ราคาแพงไหมครูแตนโอ้โหคำถามนี้ยอดฮิตมากเลยโอ้
อื ม
ราคาเท่าไหร่สอนเท่าไหร่ยังไงจริงๆตอนนี้เราก็คือเริ่มต้นอยู่ที่550 บาทต่อชั่วโมงนะครับแต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นราคาเริ่มต้นนะครับซึ่งขออนุญาตเป็นเคส by เคสจริงๆบางเคสที่อาจจะ
บางเคส ต้องใช้นักวิชาการหลายคนร่วม
ต้อง อันนิดนึงนะครับก็อาจจะขออนุญาตนิดนึงเพราะว่าค่าวิชาชีพค่อนข้างสูงนะครับในการกระตุ้นพัฒนาการมันต้องแจ้งผู้ปกครองทุกท่านโดยตรงเรียนแจ้งอย่างนี้นะครับ อาจจะต้องมีนิดนึงนะครับในเรื่องของส่วนนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้เป็นเคส
อืม
by เคสขออนุญาตให้เข้ามาคุยกับเรา
อ่าฮะ
มาประเมินพัฒนาการกับเราเพื่อจะได้มีความแม่นยำค่าประเมินแพงไหมสมมุติว่าประเมินถามมาทักเยอะมากเลยถ้าจะประเมินแพงไหมนะครับ ก็ค่าประเมินของเราเนี่ยก็คือ500 บาทต่อครั้งนะครับ
จากกับปกติก็คือ1,240
1,299 ครับ
<laughs>
40นี่เขาเป็นราคาเก่าแล้วนะฮะ 1,299 บาทนะครับก็ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับในช่วงโควิดด้วยนะครับจริงๆเราจัดมานานละนะครับก็ดึงราคาให้ช่วยเหลือทุกท่านนะครับในการประเมินพัฒนาการนะครับแต่ใครดูคลิปนี้
ราคาเดิมอ๋อคุณแต่ อืม
<laughs> ให้ดูคลิปนี้ประเมินฟรีเลย
ประเมินฟรีเลยเหรอคะโอ้โหให้กี่ท่านแรก10ท่านแรก
ฟรีเลยฮะ ถ้าลง เปล่าถ้าลงคอร์สกับเรา
อ๋อ
<laughs> ขายของเลย
ประเมินฟรีนะคะ 10 ท่านแรกเนาะอ๋อ10ท่านแรก
วงเล็บคือต้องอยู่ในเงื่อนไขคือถ้าลงคอร์สกับเราถ้าสมมุติว่า10ท่านแรกนี้ไม่ได้ลงคอร์สกับเราก็อาจจะต้องขออนุญาตเป็น500
อืม
บาท
500 บาทเท่านั้นนะคะจากปกติเนี่ย 1,299 บาทอันนี้แบบคุณแตนก็คือโอเคในสถานการณ์โควิดแต่เราทำมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ
เหมือนเดิม ครับผม ครับผม ใช้เวลาประมาณ30 นาทีถึง1ชั่วโมงนะครับไม่เกินนี้นะครับ
ไม่เกินนี้นะคะ